สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดอกยี่หุบกันค่ะ ต้นยี่หุบเป็นพันไม้ที่มีมากในประเทศอินเดีย มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน บ้างก็ว่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย อินเดีย และในหมู่เกาะสุมาตรา โดยจัดเป็นไม้พุ่มเตี้ย หรือไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ที่มีความสูงของต้นประมาณ สองถึงสี่ เมตร แตกกิ่งก้านเป็นพุ่มแหลม แตกกิ่งและใบน้อย เปลือกต้นเกลี้ยงเรียบเป็นสีน้ำตาลปนสีเทา ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอน และวิธีการเพาะเมล็ด เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย สามารถทนอยู่ได้ในสภาพดินแฉะ ต้นยี่หุบเป็นพันไม้ที่ไม่ชอบแสงแดด จึงเหมาะที่จะปลูกในที่ที่มีแสงแดดแบบรำไร และการปลูกในพื้นที่สูง เช่นภูเขาหรือบนดอย จึงทำให้ออกดอกดก ดอกมีขนาดใหญ่ และกลีบดอกที่หนาค่ะ ใบยี่หุบ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปรี หรือรูปรีแกมใบหอก ปลายใบแหลม โคนใบแหลม หรือรูปลิ่ม ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ หกถึงแปด เซนติเมตร และยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร แผ่นใบสีเขียวสด เนื้อใบแข็งกระด้าง หลังใบเรียบเป็นมัน ท้องใบเรียบ ส่วนก้านใบยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ดอกยี่หุบออกเป็นดอกเดี่ยว หรือบางครั้งออกเป็นช่อสั้นๆ ช่อละประมาณ ห้าถึงแปด ดอก โดยจะออกตามซอกใบใกล้กับปลายกิ่ง ดอกเป็นสีขาวนวล หรือสีเหลืองอ่อนนวล ก้านดอกยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร กลีบดอกมีขนาดใหญ่ ลักษณะงองุ้มและแข็งหนา ดอกตูมโค้งลงเล็กน้อย ส่วนดอกบานจะมีลักษณะคล้ายโดม มีกลีบดอกประมาณ หกถึงสิบสอง กลีบ ลักษณะของกลีบดอกเป็นรูปไข่กลับ เรียงซ้อนเป็นชั้น ประมาณ สองถึงสี่ ชั้น ชั้นละสามกลีบ แต่ละกลีบยาวประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร กลีบดอกหนาและอวบน้ำ มักหลุดร่วงได้ง่าย และมีกาบหุ้ม หรือกลีบรองดอกสีขาวนวล หรือสีเขียวนวลสามกลีบ หนาและแข็ง เวลาบานเต็มที่จะคล้ายกลีบดอกชั้นนอก รูปทรงของดอกเป็นรูปทรงกลมเหมือนผอบ ดอกยาวประมาณ สาม เซนติเมตร และเมื่อดอกบานจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร ดอกมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียจำนวนมากค่ะ ดอกสดมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งทำให้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับสวนทั่วไป เนื่องจากดอกมีขนาดใหญ่ มีกลิ่นหอมจัดในช่วงเวลาเย็น หรือช่วงพลบค่ำ จนถึงเช้ามืด จะทยอยออกดอกตลอดทั้งปี แต่ดอกจะบานในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วจะหก จึงถูกเรียกว่า ยี่หุบค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ฝากข้อความไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ Thank you for watching my channel.